ถ้าคุณเปิดประตูบานหนึ่ง แล้วพบว่ามันกำลังเรียกชื่อคุณ ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ข้างในคุณจะกล้าผลักมันออกไปหรือไม่ คืนนี้ เรื่องทั้งหมดเกี่ยวกับประตูสุดท้ายของราชมหาลอ จะทำให้คุณตั้งคำถามกับเงามืดรอบตัวอีกครั้ง เพราะสิ่งที่ซ่อนอยู่หลังประตูนั้น ไม่ได้ต้องการแค่หลุดออกมา แต่มันต้องการคุณ ราสมาฮาวกะอักริดาวาซาแสงจันทร์สาดลงบนกำแพงหินของราชมหาลอทำให้เงาทุกเส้นยาวเหมือนแขนที่พยายามคว้าใครบางคน อารยาเดินช้าไปตามระเบียง เสียงฝีเท้าสะท้อนก้องราวกับมีใครอีกคนเดินตามหลัง ลอมาหายใจของเธอหนักขึ้น กลิ่นฝุ่นโบราณคลักเคล้ากลิ่นเหล็กสนิมอบอวนในอากาศ ปลายนิ้วสัมผัสลวดลายโบราณบนประตูไม้สีดำ พื้นผิวเย็นเฉียบจนเธอขนลุก ประตูบานนี้คือประตูสุดท้าย ไม่มีใครเคยเปิด ไม่มีใครเคยเล่าถึงสิ่งที่อยู่ข้างหลัง อารยากลืนน้ำลาย เสียงกระซิบแผ่วเบาลอยมาตามความมืด ราวกับกำลังเรียกชื่อของเธอ หัวใจเต้นแรง ความเงียบกลับเหมือนเสียงคำรามที่กดทับอยู่บนบ่า เธอยกมือขึ้น แรงสั่นไหวแล่นผ่านแขน เหมือนบางสิ่งด้านในกำลังเต้นตอบรับ บานประตูขยับเล็กน้อย ลมเย็นพุ่งออกมา กลิ่นชื้นเหมือนห้องที่ถูกปิดตายมานานเกินไป อารยารู้สึกเหมือนมีมือเย็นเฉียบแตะข้อมือ แม้จะไม่เห็นอะไรเลยตรงหน้า เสียงหัวเราะเบาและแหลมดังขึ้นจากด้านใน ใกล้มากพอให้รู้ว่ามันยืนอยู่ตรงหลังประตูแค่นั้นเอง เธอตัดสินใจออกแรงผลัก ไม้เก่าครวนหวิว ช่องว่างค่อยๆเปิดกว้าง บางสิ่งสีดำสนิทขยับไหวอยู่ในเงามืด และดวงตาคู่หนึ่งลืมขึ้นมาช้าอย่างน่ากลัว แสงจันทร์ที่ลอดเข้ามาส่องสว่างบนใบหน้าของมันแอวบหนึ่ง เผยให้เห็นผิวที่เหมือนหินแตกและรอยยิ้มที่กว้างผิดรูป อารยาถอยหลัง แต่พื้นใต้เท้ากลับเหมือนเคลื่อนไหวเอง ราวกับพาเธอเข้าไปใกล้ประตูมากขึ้นเรื่อยๆ เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้น ชัดขึ้น และตอนนี้มันไม่เพียงเรียกชื่อเธออีกต่อไป มันกำลังบอกให้เธอ มันกำลังบอกให้เธอเปิดประตูจนสุด เปิดเพื่อให้สิ่งที่อยู่ข้างในหลุดออกมา อารยาส่ายหน้า ลมหายใจสั่น หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุหน้าอก เสียงกระซิบกลับดังยิ่งกว่าเดิม แทรกเข้ามาในหู ลอดผ่านผิวหนัง เหมือนแทรกซึมเข้าไปในเส้นเลือด เธอกัดฟัน ถอยออกมาหนึ่งก้าว แต่ร่างกายกลับสั่นรุนแรง ความกลัวไหลเข้ามาจนทั่วทั้งตัว เธอพยายามเบือนหน้าออกจากประตู แต่สายตายังคงเห็นเงาดำที่ค่อยๆขยับตัว เหมือนงูยักษ์ที่กำลังเลื้อยออกจากรัง ลอมาหายใจของเธอไม่เป็นจังหวะ ในคอแห้งผาก ราวกับสูดเอาฝุ่นหลายร้อยปีเข้าไป อารยารู้ว่าต้องหนี แต่ขาของเธอกลับไม่ขยับ เหมือนถูกตรึงเอาไว้ด้วยโซ่ที่มองไม่เห็น ดวงตาในความมืดขยับเข้ามาใกล้ ใกล้จนเธอมองเห็นประกายสีแดงลึกด้านใน เหมือนถ่านไฟที่กำลังจุดติด เสียงหัวเราะแหลมนั้นดังอีกครั้ง ก้องกังวานในความมืด เหมือนเสียงของเด็ก แต่กลับเต็มไปด้วยความโหดร้ายที่ไม่ใช่ของมนุษย์ ประตูค่อยๆ เปิดออกเอง ไม้เก่าร้องครวญ อากาศเย็นจัดพุ่งออกมาปะทะใบหน้าของเธอ จนเหมือนถูกน้ำแข็งกรีดผิว เธอรวบรวมเรี่ยวแรงทั้งหมด หันหลังให้ประตู และพยายามวิ่ง แต่เพียงก้าวแรก เธอก็รู้สึกเหมือนมีสายเชือกบางเฉียบรัดข้อเท้า ดึงเธอกลับไปอย่างแรง อารยาล้มลง ฝุ่นจากพื้นลอยฟุ้งขึ้น กลิ่นเก่าคร่ำคร่าของหินโบราณแทรกเข้าปอดจนแสบ เธอพยายามดิ้น แต่มันดึงแรงขึ้น ลากเธอเข้าใกล้ประตูทีละน้อย ปลายนิ้วของเธอคว้าไปบนพื้น เล็บเกี่ยวเข้ากับร่องหิน แต่แรงลึกลับนั้นยังคงฉุดลากต่อเนื่อง เสียงกระซิบเปลี่ยนเป็นเสียงทุ้มต่ำ ประโยคแปลกประหลาดที่ฟังไม่รู้ความหมาย แต่เธอสัมผัสได้ถึงความเกลียดชัง ความหิวกระหาย และความดีใจที่จะได้เจอเหยื่อรายใหม่ อารยาเงยหน้าขึ้น แสงจันทร์ลอดผ่านหน้าต่างโค้งสูงด้านบน แต่มันเหมือนจะสลัวลงเรื่อยๆ เหมือนแสงกำลังถูกดูดกลืนเข้าไปในความมืด เธอสะบัดขา จนเหมือนเชือกที่มองไม่เห็นอ่อนแรงลงเล็กน้อย เธอรวบรวมแรงสุดท้าย ลุกขึ้นยืน และเริ่มวิ่งอีกครั้ง เสียงดังกึกก้องดังมาจากด้านหลัง เหมือนมีบางสิ่งขนาดใหญ่ขยับตัวทันทีที่เธอหันหนี อารยาวิ่งไปตามโถงทางเดิน เงาดำไหลตามหลัง ยาวผิดรูป เหมือนเงาน้ำที่กระเพื่อมบนผนัง เธอพยายามหาทางออก แต่ราชมหาลอกลับเหมือนเปลี่ยนรูปร่าง มุมที่เคยเรียบกลับบิดเป็นเส้นเฉียง ประตูที่เธอจำได้กลับหายไป เหลือแต่กำแพงหินหนาทึบ เสียงฝีเท้าที่ตามมาใกล้ขึ้นทุกขณะ ไม่ใช่เสียงฝีเท้าของมนุษย์ แต่เป็นเสียงคลานลากที่หนักและชื้น เหมือนสัตว์เลื้อยขนาดใหญ่ที่กำลังไล่ล่า อารยาหันไปมองแอวบหนึ่ง และเห็นดวงตาสีแอดงคู่เดิม ลอยอยู่โดยไร้ร่างกาย แต่เงาดำที่ทอดยาวบนพื้นบ่งบอกว่ามันมีรูปร่างซ่อนอยู่ เธอกลั้นหายใจ และเร่งฝีเท้าจนรู้สึกว่าปอดจะระเบิด เสียงลมหวีดหวิวในโถงกว้างเหมือนเสียงกรีดร้องของใครหลายคนรวมกัน จู่ๆเธอก็เห็นประตูไม้บานหนึ่งอยู่ไกลออกไป บานประตูเดียวที่ดูใหม่กว่าแห่งอื่น เหมือนถูกติดตั้งทีหลัง เหมือนเอาไว้ปกป้องบางสิ่ง เธอพุ่งตัวเข้าหามัน มือจับลูกบิดและหมุนอย่างตื่นตระหนก แต่มันไม่ขยับ ไม่ขยับเลยแม้แต่นิดเดียว เธอเคาะ ทุบ ผลัก เสียงบางอย่างดังขึ้นด้านหลัง เหมือนเล็บยาวลากบนหิน ช้า แต่หนัก เป็นจังหวะ เหมือนกำลังบอกให้เธอรู้ว่ามันเข้ามาใกล้ขึ้นทุกลมหายใจ อารยาตัวสั่น เธอรวบรวมแรงสุดท้าย ชนประตูเต็มแรง บานประตูเปิดผางออก อากาศอุ่นแผ่ออกมาจากด้านใน แตกต่างจากความเย็นเยือกของทางเดินเมื่อครู่ ห้องด้านในมีเพียงแสงจากคบเพลิงหนึ่งดวง เปลวไฟสั่นไหวเหมือนกำลังหวาดกลัวสิ่งที่ตามหลังเธอ พื้นห้องปูด้วยพรมเก่า กลิ่นสมุนไพรฉุนอบอวน เหมือนมีใครพยายามปิดบังกลิ่นบางอย่างที่แรงกว่านั้น อารยาเดินเข้าไป ปิดประตูทันที มือเธอสั่นจนแทบจับลูกบิดไม่อยู่ แต่ก่อนที่บานประตูจะปิดสนิท บางสิ่งด้านนอกก็ดันประตูสวนกลับ แรงกระแทกทำให้ลูกบิดสะเทือน ไม้สั่นระรัวเหมือนจะหลุดออกจากบานพับ เธอกดประตูไว้ด้วยสองมือ ทั้งตัวทาบแนบเข้ากับบานไม้ แรงดันจากอีกฝั่งทำให้แผ่นหลังของเธอสั่นสะท้าน เสียงหายใจคลืดคราดดังอยู่หลังประตู ใกล้จนเหมือนอยู่ชิดแก้มเธอ แล้วเสียงกระซิบก็ดังขึ้นอีกครั้ง ชัดเจนกว่าเดิม ลึกกว่าเดิม เหมือนอยู่ข้างหลังเธอในห้องเดียวกันด้วย มันเอ่ยประโยคต่อจากที่มันพูดค้างไว้ ช้า ชัด และเต็มไปด้วยความพอใจอันน่าสะพรึง มันกำลังบอกให้เธอ เปิดประตูอีกบานที่อยู่ในห้องนี้ ประตูที่เธอเพิ่งเห็นว่าอยู่มุมไกลสุด ประตูที่ไม่มีมือจับ ไม่มีช่องเปิด และเหมือนถูกปิดทับด้วยยันโบราณที่เริ่มส่องแสงแผ่วเบา แสงนั้นสั่นไหวเหมือนกำลังจะดับลง แผ่นยันเริ่มลอกออก และบางสิ่งจากด้านในกำลังเลื่อนเข้ามาใกล้ผิวประตูทีละน้อย เหมือนมันรู้ว่ามีคนอยู่ข้างนอกที่พร้อมจะถูกจับต้อง แผ่นยันสั่นไหวแรงขึ้น แสงสีทองที่เคยสว่างเริ่มริบหรี่เหมือนเปลวเทียนที่ใกล้ดับ อารยาถอยหลัง หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ ร่างกายของเธออ่อนแรงจนแทบยืนไม่อยู่ เธอมองประตูไร้ลูกบิดที่สั่นเหมือนจะหลุดออกจากกรอบ บางสิ่งข้างในกำลังกดดันจากอีกด้าน เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่เพียงเสียงเดียว แต่เป็นหลายเสียงซ้อนทับกัน ทั้งสูงต่ำใกล้ ใกล้ เหมือนกองทัพเงาที่หิวโหยเรียกร้องอิสระ อารยาหลับตาแน่น เธอรู้ว่าไม่มีทางผลักสิ่งนั้นกลับไปได้ ไม่มีทางปิดราชมหาลอด้วยแรงของเพียงคนเดียว แต่ทันใดนั้น เสียงคบเพลิงในห้องก็ลุกวาบ ลมอุ่นพุ่งกระทบเธออย่างแรง ราวกับมีพลังบางอย่างตื่นขึ้นหลังจากหลับไหลมาหลายร้อยปี แสงไฟเปลี่ยนเป็นสีทองเข้ม ลอยขึ้นจากเชื้อไฟ ขยายตัวเป็นวงกลมกลางอากาศ หมุนนวลเหมือนแผ่นยันโบราณที่กลับมามีชีวิต ลวดลายแปลกประหลาดเริ่มก่อตัว เส้นแสงไหลไปตามกำแพง ถึงเพดาน และลงสู่พื้น กลายเป็นกรอบสี่เหลี่ยมที่ล้อมประตูไร้ลูกบิดเอาไว้ เสียงกระซิบหยุดลงทันที เหลือแต่เสียงคำรามต่ำที่ฟังเหมือนความเดือดดาลและความกลัวปะปนกัน แสงทองหมุนเร็วขึ้น แรงขึ้น จนกลายเป็นเหมือนผืนผ้าแสงที่ทาบลงบนประตู แล้วจู่ๆ ทุกอย่างก็หยุดนิ่ง ห้องกลับสู่ความเงียบ คบเพลิงกลับสู่แสงสลัวดังเดิม แผ่นยันบนประตูปรากฏชัดอีกครั้ง สมบูรณ์กว่าเดิม แข็งแรงกว่าเดิม ประตูกลับสู่ความสงบเหมือนไม่เคยสั่นมาก่อน อารยาทรุดลงกับพื้น ลมหายใจลึกและสั่น อากาศในห้องอบอุ่นขึ้น ไม่เหม็นชื้น ไม่มีกลิ่นสนิมโลหะ และไม่มีเงาดำตามหลังอีกแล้ว เธอนั่งอยู่นาน ฟังเสียงหัวใจของตัวเองที่ค่อยๆสงบลง จนในที่สุดก็ยืนขึ้นได้อีกครั้ง เธอเดินไปที่ประตูทางออกของห้อง บานไม้ที่พาเธอหนีมาจากความดำมืดด้านนอก ตอนนี้เงียบสนิท ไม่มีแรงดัน ไม่มีเสียงกรีดร้อง ไม่มีดวงตาสีแดงจ้องมอง อารยาดึงลูกบิด ประตูเปิดออกอย่างง่ายดาย โถงทางเดินที่ครั้งหนึ่งเต็มไปด้วยเงาอันบิดเบี้ยว ตอนนี้กลับสว่างด้วยแสงจันทร์ที่ส่องลอดเข้ามา เหมือนราชมหาลอกลับเป็นเพียงอาคารเก่า ไม่ใช่กรงขังของบางสิ่งที่หิวกระหายเลือด เธอก้าวออกจากห้อง เดินผ่านกำแพงที่ยังคงเย็นเฉียบ เดินผ่านเสาโบราณที่เต็มด้วยรอยแกะสลัก เมื่อเธอหันกลับไปมอง ประตูบานนั้นปิดสนิท และเธอรู้สึกได้ว่า มันจะไม่เปิดอีกเป็นเวลานานมาก ลมอุ่นพัดผ่านผมของเธอ เหมือนคำขอบคุณ เหมือนการร่ำลาจากพลังที่ปกป้องสถานที่แห่งนี้ อารยาสูดลมหายใจลึก และก้าวออกจากราชมหาลอ ทิ้งความมืดและเสียงกระซิบไว้เบื้องหลัง พร้อมสาบานกับตัวเองว่า เธอจะไม่กลับมาใกล้ประตูบานสุดท้ายแห่งนี้อีกตลอดชีวิต